รามามา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ Dead Sea นะ ซึ่งวิธีการเดินทางไป Dead Sea อะค่ะ มันก็จะมีประมาณ สองสาม วิธีอะอะอย่างวิธีแรกง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือไปพักแถว Dead Sea นะ แบบถึงเวลาอย่างนี้ใช่ไหมก็เดินออกไปเล่นริมหาดสวยๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าราคาที่พักแถวนั้นมันจะค่อนข้างแพงนะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นการเหมารถแล้วก็เช่ารถแล้วแบบที่สามนะคะ ก็คือสำหรับคนงบประหยัดเหมือนเรานะคะ ก็คือวิธีแรกเราพักที่อัมมานนะแล้วก็จะเรียก Uber มาที่มูฮาจิริน bus station นะคะ แล้วก็ขึ้นรถ local bus เนี่ยค่ะ ไปลงที่รามามอลค่าโดยสารหนึ่งดีนาร์เองนะ อาจจะใช้เวลาเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วพอไปถึงตรงรามามอลเราค่อยไปหาแท็กซี่ พาไป Dead Sea นะ ซึ่งมันก็จะถูกกว่า เหมาก็จะอยู่ประมาณ สิบห้า หรือว่า ยี่สิบ ดีนาร์ซึ่งต้องรอดูอะค่ะว่าเราจะเจอคนแชร์รถไหม ถ้าแชร์อย่างเงี้ยมันก็จะถูกลงแต่ถ้าไม่ได้แชร์เราก็คงต้องเหมาเองอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่คือแบบสูบบุหรี่ปกติมากเลยเพื่อนๆแบบนั่งอยู่ในรถบัสเนี่ยค่ะ เขาก็แบบสูบบุหรี่อะแบบโอ้กลิ่น
Where go?
Dead Sea.
Dead Sea?
Yes.
Five dinars.
Five dinar
امم
with you.
هيك.
This
إيه.
only me.
إيه.
Go and back.
لا، no go.
شوفها.
لا، شوف لي إياها، شوف لي إياها إنجليزي
Hello.
وتعالوا beach.
Uh, good morning.
Good morning.
You go to Dead Sea?
Yeah.
Whose hotel?
No hotel. I just want go to.
Free beach?
Yeah, free beach.
Free beach. Okay. Uh, five G D
Five G D.
taxi. Yes.
بدها ذهاب
Go.
ذهاب.
Go and back. Go and back ten G D.
Uh, and how many hours I can stay there?
Stay there.
I, I mean, uh, when arrive the
Yes.
free beach, right? You will waiting me.
Free beach. Yes.
How many?
Uh, half an hour. One hour.
One hour?
Yeah. Last. Last.
It's too much.
Yeah, not too much.
Too much.
Last.
I don't have so much money. Really? <laughs>
Okay. Come. Five G, fifteen G D. Yeah. Yes.
Oh, thank you.
Ah.
เราขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อราคาได้ สิบห้า ดีนาร์นะ เราจะไป Salt Beach นะคะ ก็คือมันจะมี Free Beach กับ Salt Beach นะ จากที่เราหามาก็คือ Salt Beach อ่ะ มันจะเลยจาก Free Beach ไปอีกประมาณ อืมประมาณ สิบยี่สิบ โลประมาณนี้ค่ะ ปกติแล้วที่ Dead Sea อะค่ะ ก็คือจะมีพวกโรงแรมอะไรอยู่แถวบริเวณหาด อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบหาดส่วนตัวของเขา ถ้าเพื่อนๆไปพักแถวนั้นก็สามารถไปลงหาดแถวนั้นได้เลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีในกลุ่มของโซนที่แบบว่าฟรีอะค่ะ ก็จะมี Free Beach กับ Salt Beach นะคะ ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวแบบว่าที่ไม่ได้พักแถวนั้นนะคะ เข้าไปใช้บริการได้นะ ซึ่งเราเลือกที่จะไป Salt Beach นะคะ แล้วเราต่อราคากับคนขับแท็กซี่ได้ในราคาไปกลับนะ สิบห้า ดีนาน ซึ่งปกติแล้วอ่ะ ถ้าเผื่อเราโชคดีมีเพื่อนแบบเจอคนแชร์รถอะไรเงี้ย มันก็จะ ถูกลงนะคะ แล้วคนขับแท็กซี่เขาก็จะรอเราประมาณหนึ่งชั่วโมงนะที่นั่น ก็ไหนๆเราก็จะไป Dead Sea แล้วเนาะ แล้วก็มาทำความรู้จักกันก่อนว่า Dead Sea คืออะไร Dead Sea ก็คือทะเลน้ำเค็มที่ตั้งอยู่ระหว่างจอร์แดนกับอิสราเอลนะคะ ที่นี่อะค่ะมันจะมีความเค็มมากๆ เค็มกว่าน้ำทะเลอะประมาณ แปดถึงเก้า เท่าเลยนะ แล้วเราอาจจะไม่สามารถลงไปแช่ได้นานขนาดนั้น นานสุดก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นอะความที่มันมีแร่ธาตุสูงมาก มันจะทำให้ผิวเราแห้งแล้วก็ขาดน้ำนะคะ แล้วถ้าแบบเรามีแผล อะไรนิดหน่อยอ่ะมันก็อาจจะทำให้แสบได้นะคะ แล้วก็ Dead Sea อ่ะจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต่ำที่สุดในโลกนะ ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ร้อยสามสิบ เมตรเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้ามาจอร์แดนแล้วอ่ะก็อย่าลืมมาลอง Dead Sea กันนะ เห็นว่าที่ชายหาดเขาก็จะมีขายพวกโคลนพอกตัวด้วยอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่ามันราคาเท่าไหร่นะ ที่นี่แบบตอนที่เราอยู่อียิปต์กับมาจอร์แดนคือระหว่างจุดอ่ะเขามีตรวจเยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะแบบเวลาข้ามเมืองอะค่ะ จะมีตำรวจแบบว่ามาตรวจทุกจุดเลยนะ อย่างนี้เราก็ กำลังรอตรวจนะ อ้าวเพื่อนๆพอมาถึงคิวรถเรานะคะ ชะงักซะงั้นเลยอะตำรวจเรียกลงไปคุยอะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เนี่ยข้างหลังนะคะ ในกระจกอ่ะอ้าว what happened?
No problem. Check for me.
อ๋อ <laughs> Hello, this is Dead Sea.
Yes, this that's it.
อ๋อ and that's where is Israel.
Yes.
อ๋อ เนี่ยเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ Dead Sea นะ ส่วนตรงนั้นอ่ะ ก็คืออิสราเอลนะคะ ตอนนี้อิสราเอลมีสงครามกันอยู่หรือเปล่า เมื่อเช้าเห็นข่าวแบบยังตุ้มตุ้มตุ้มกันอยู่เลย
يوم الجمعة ده طلع رمضان على المنتزه احنا وياه. ما ادري ايش.
أدري إيش عنك، شو رأيك؟ لا خلاص
ถึงแล้วนะ คะ
This here, here change room and shower.
อ่า อ่าฮะ
Okay, this this gas.
You say?
Yes. After swimming, it's here swim. It's here uh, shower and change room.
Oh,
Okay.
and I go down.
And go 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 down this way and downstairs.
Genio.
Yes, and downstairs.
<laughs> It's <laughs> it's so far. <laughs>
It's very simple.
อ่ะโอเค Thank you. โอเคเพื่อนๆถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ Dead Sea เราเลือกที่จะมา Salt Beach นะคะ คือเมื่อกี้อ่ะผ่าน Free Beach แล้ว มันก็เออไม่สวยเท่า Salt Beach นะ Salt Beach สวยกว่า นี่ Salt Beach มันจะมีความแบบ โอ้ย ทางมันแบบว่า <laughs> ก็ลงแอบยากอยู่นะ แล้ววันนี้เราใส่แตะมานะคะ มันจะมีความแบบใสๆอ่ะเพื่อนๆ ก็คือ Dead Sea อ่ะมันเป็นทะเลปิดนะคะ แล้วก็จะมีความเค็มกว่าน้ำทะเลทั่วไป แปดถึงเก้า เท่าเลยนะคะ ก็ทำให้แบบว่าใน Dead Sea อ่ะจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่จะสามารถอาศัยอยู่ได้เลยนะ ก็คือเราจะไม่เจอปลา ไม่เจอสาหร่าย ไม่เจอพืช แต่ว่ามันก็จะมีแบบพวกจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียบางชนิดนะคะ ที่อยู่ได้แต่ว่ามันต้องแบบพิเศษพิเศษจริงๆอ่ะ แล้วก็น้อยมากที่จะอยู่ได้ เพราะว่าส่วนมากสิ่งมีชีวิตน่ะ อยู่ไม่ได้กันนะคะ Dead Sea ตั้งอยู่ระหว่างรอยเลื่อนซีเรียแล้วก็แอฟริกานะคะ แม่น้ำที่มาหล่อเลี้ยง Dead Sea ก็คือแม่น้ำจอร์แดนนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเห็นว่า Dead Sea อ่ะค่อยๆลดลงแล้วนะคะ หมายถึงว่าในอนาคตอาจจะมีโอกาสที่จะหายไปได้นะ เพราะว่าในหนึ่งร้อยปีมานี้อะค่ะ ระดับน้ำ Dead Sea อ่ะมันลดลงไปประมาณ สามสิบห้า เมตรนะ แล้วก็แต่ละปีอ่ะก็จะลดลงเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง เมตรนะ เหตุผลที่ลดลงก็คือเพราะว่าทางจอร์แดน ซีเรีย อิสราเอลพวกนี้ค่ะ เขาก็ใช้แม่น้ำจอร์แดนน่ะในการผลิตน้ำดื่ม พวกนี้หรือว่าพวกอุตสาหกรรมการเกษตรพวกนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยง Dead Sea มันน้อยลงนะคะ แต่ว่าเห็นว่าเขาก็มีโครงการกันอยู่นะเนาะเห็นว่าเขาก็จะแบบจะมีโครงการจับมือช่วยกันนี่แหละ อนุรักษ์ Dead Sea อยู่ แต่ก็มันก็มีปัญหาเรื่องการเมืองของเขาอะค่ะ มันก็เลย เออ ก็เลยยังแบบชะงักชะงักอยู่นะ นี่เราก็เดินใกล้จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้อันนี้เขาก็ มาตั้งปิกนิกกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่าที่ Salt Beach นะมันดูสงบกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราผ่าน Free Beach มานะ คนเยอะนะ รถเต็มเลย แต่ว่านี่ค่อนข้างเงียบนะคะ แต่ว่าเออ Salt Beach นะสวย สวยกว่า Free Beach ค่ะ นี่ Hi <laughs> แล้วแบบคนขับรถให้เวลาอยู่นี่ หนึ่งชั่วโมง แค่เดินลงมาก็ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย นี่นะ เราเดิน เข้ามา ใกล้ๆแล้วนะคะ แต่ว่า ทำไมมันมีแต่ขยะวะ เหมือนทะเลเลยอ่ะ อันนี้มันก็จะ อันนี้ก็คือจะเป็นเกลือนะคะ เออ เดินเข้ามาเราเริ่มมันเริ่มแบบเป็นเกลือแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่มันสะอาดๆกว่านี้หน่อย น่าเล่นอ่ะตรงเนี้ย เออ นี่มันก็จะดูเป็น เขาเรียกอะไร จะงอยออกไปนะ โอ้อันนี้ดูแบบ น่าเล่นอ่ะเพื่อนๆน้ำมันดูใสมากเลยอ่ะตรงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่ามันลึกไหมอ่ะ มันดูเหมือนลึกๆเลยอ่ะ
Can I help you?
Um, uh, <laughs> yes, please, but not now. Later, later. Thank you. Where are you from?
From Jordan.
Jordan. Ah,
You?
Thailand.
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 China?
Thailand.
Thailand.
You don't know Thailand?
I don't know.
Really?
Really?
Oh my god. No.
Thailand? Thailand.
Yeah, Thailand.
Thailand. Thailand. Welcome.
<laughs> Thank you. เฮ้ยมันมีความแบบฝืดๆนะ มาดูนะเพื่อนๆเรามาชิมดูนะ เนื้อสัมผัสมันดูแบบฝืดๆนะคะ อืม มันไม่ใช่เกลือเค็มปี๋ยังไง มันเป็นเกลือแบบเค็มจนขมอ่ะ เฮ้ยมันไม่จมอ่ะ แต่ว่าน่ากลัวเพื่อนๆว้าว เย็นอ่ะ อ่า thank you
Welcome.
โหเพื่อนเป็นครั้งแรก ความรู้สึกคือมันเย็นๆนะคะ เออ สบายดี แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามแช่นานเกินนะ แบบไม่ควรเกินสิบถึงสิบห้านาที แล้วถ้าแบบเรามีแผลอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เราแสบนะ เพราะว่ามันเป็นเกลือนะคะ แต่ว่าเราหาซื้อโคลนไม่ได้อะหรือว่าไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้เขาอาจจะมีขายข้างบนก็ได้นะ อันนี้ก็คือแบบเป็นความเค็มของเกลือมันตกตะกอนอ่ะเพื่อนๆ คือมัน feel แบบแหลมแหลมอ่ะ แล้วมันก็ เออ มันก็มีความเจ็บอยู่นะ มันไม่ได้นุ่มๆอ่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นอิสราเอลนะ อันนี้คือเป็นทะเลปิดนะ เออ ก็จะมีแบบแม่น้ำจอร์แดนนะคะ คอยหล่อเลี้ยงมันอยู่นะ คือเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีไม่มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยอยู่ได้เลยนะคะ นี่คือแบบรอบๆนะ ข้างหลังก็เป็นหินผานะคะ อ่า can I
You need not sunblock.
ฮะ
It's not sunblock. Uh, come, come. I don't speak English.
Carrot sun. Yeah. For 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 what?
For uh, your uh, color is black, not uh, white.
Ah. Ah.
Not white.
Okay, can I try? Yeah, เพื่อนๆ But this is a it's okay. Thank you.
Welcome.
Thank you. มันเป็นสีชมพูอ่ะ ไม่ได้สีดำ เหมือนเป็นสครับอะค่ะ มันมีความแบบหายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปแช่มาอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ๊ยกล้องไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆดูสิ นี่คือแบบทะเล Dead Sea นะคะ คือเพื่อนๆเห็นปะอันเนี้ยมันแหลมมากเหมือนเหยียบทุเรียนเลย มันเจ็บมากๆเลยอ่ะ ไอ้ตรง ไอ้ตรงเนี่ย อ๋อ อะ มันมันแหลมอ่ะ แล้วมัน get feel ว่าเหมือน เหมือนเหมือนทุเรียนอ่ะเพื่อนๆแบบอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วคลื่นมันแรงอยู่นะ ดูเหมือนไม่มีคลื่นแต่ว่า กระแสน้ำอ่ะ มันแรง มาก เขาบอกว่าห้ามไม่ถูกตานะ ไม่งั้นมันจะแสบตามากเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะ สวยอ่ะ มันไม่จมเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเงียบๆอ่ะ ก็มา Salt Beach นะ แต่ว่าถ้าชอบแบบ คนเยอะๆหน่อย ก็ลองไป Free Beach นะ ก็ไม่ไกลด้วย อันนี้มันจะไกลมาหน่อย แต่ว่าหาดมันก็จะดูแบบสวยกว่า มันจะมีเกลือเยอะกว่า เห็นปะมือแดงอ่ะ แบบมันแหลมมากอ่ะ เราเรียกความแบบมันแดงว่ามาแช่น้ำเกลือมีความแสบนะ เนี่ย เดี๋ยวเราว่าจะขึ้นแล้วอ่ะ มัน มันเจ็บ หมายถึงตรงหาดมันอ่ะ มันแหลมแล้วมันเจ็บมากเลยอ่ะ เวลาลงเหมือนแบบ feel get feel ก็แบบเหมือนจับทุเรียนอย่างนั้นน่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นแดงแดงอ่ะ เนี่ย เป็นแดงแดง เนี่ย โอ้ยแคม โอ้ย Thank you.
Welcome.
เค็มมาก
This, that's good. That's enough.
ฮะ Not enough.
Yeah. Yeah, welcome.
Thank you.
Bye.
ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆ คนขับรถ <laughs> ไปตามข้างล่าง ฮัลโหล
Hello.
เลือดออกด้วย เนี่ย เพราะว่ามันแหลมมากเลย ไอ้ตรง ไอ้ตรงหาด ไอ้ตรงเขาเรียกอะไรอะ เกลือค่ะ ที่มันตกตะกอนเป็นเกลือ แล้วมันแหลม แหลมมาก เลือดออก <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆแบบมีเวลาอย่างนี้ค่ะ ก็ลงซอบิดนะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นวาดิมูจินะคะ มันเป็นร่องแอ่งน้ำอ่ะ
ما خمس دقايق معك ما حد قبل الرأي ما أعرف هذا كان البقرة اشتريتها الجماعة اللي طاح <laughs> بقرة شيء.
ตอนแรกเราจะกลับแบบเดิมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคนขับรถจะไปเอามันด้วย เขาก็เลยไปเอามันด้วยกันเลยไหม แล้วก็จ่ายค่ารถอีกนิดหน่อย ก็จ่ายทั้งหมดนะคะ ยี่สิบสามดีนาร์นะ แล้วแบบตรงเนี้ยเป็นสิวเพื่อนๆแล้วถูกน้ำตอนเนี้ยแสบ แสบ แล้วแบบได้แผล แผลตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่าง แล้วก็เท้าด้วย มันแหลมมากอ่ะ เออ มันคมแบบ คมมาก เหมือนทุเรียนอ่ะเพื่อนๆ โชคดีที่แบบมีคนพื้นที่อยู่นะคะ เขาก็คอยช่วย เพราะว่าน้ำอ่ะคลื่นมันมันแรงอยู่นะเพื่อนๆ เออ มันมันแบบซัดซัดซัดใส่อ่ะ แล้วด้วยความที่ตรงพื้นผิวมันนะคะ ก็เป็นแหลมๆอ่ะ โอ้แล้วแบบ <laughs> เจ็บมาก Today is holiday.
Yes.
Oh.
Friday.
Friday is holiday.
Yes.
And Saturday?
No.
No, only Friday.
Yes. Only Friday.
Oh, and Working day is uh, Saturday.
Yes.
Oh. Oh. But in Thailand, Saturday and Sunday is weekend, is holiday.
Holiday?
Yeah, in Thailand, Saturday and Sunday. That's way.
Yeah.
Okay. This is, yeah. Three.
twenty-four?
Please. You see?
twenty-four is good.
You don't, I don't have any money. That's it.
It's good, twenty-four.
Please. Please. Thank you so much.
Yeah.
And tomorrow I leave. This is for my eat food.
You have uh, Jordan number? No?
I think I have. Yeah, I have.
Give me.
This is my number.
This is your number?
Yes. Finish? Ah, this is
Yes, this is my number.
okay. What's your name?
Abid.
I bit. Okay. Shukran. Bye bye. ถึงอย่างปลอดภัย เงินทั้งตัวเหลืออยู่ทั้งหมด สี่ ดีนานนะคะ สี่ดีนาน จะรอดปะวะ เฮ้ย เราแบบมาแค่ไม่กี่วันเอง เจ็ด เจ็ดวันนะคะ โอ้โห แลกไปประมาณ แลกที่ไทยมาแล้วนะประมาณ สี่พัน แล้วมาแลกที่นี่เพิ่มอีก สี่พัน แปดพัน เออ แลกมาหมด แปดเก้าพันนะคะเพื่อนๆ มันไปแพงตรงที่ Petra กินข้าวมื้อละห้าร้อย โอ้โห พระเจ้า ดีที่รีบรีบออกอะ นี่ อันนี้ก็คือเราจอง Airbnb มานะ โอเค เดี๋ยวขอไปไปเคลียร์ตัวเองแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะคะ